สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาอธิบายจุด เข้าเมื่อวานนะครับ ที่ผมเข้า เมื่อวานมี ผมทำการบริหารความเสี่ยงไปนะครับ เพราะว่า ตอนแรกจะโดน 2% แต่ทีนี้ผมบริหารความเสี่ยงไปเหลือแค่เพียง 1% นะครับ ที่โดน stop loss ไปนะครับ เมื่อวานจุดที่ผมเข้าก็คือโซนนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับวง ลูกศรสีแดงๆนี่นะครับ ผม sell ไปจังหวะจุดกลับตัวตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ลงนะครับ จังหวะนี้ผมพลาดตรงที่ว่า ผมเทรดใน range นะครับ โซนที่ไม่เทรดนะครับ โซนนี้ แต่ที่ผมเข้าเพราะว่าผมเห็นเขาทำอันนี้ครับ ถ้าเราดูดีๆจะมีแนวรับที่ตรงนี้นะครับ แล้วมีการลงมานะครับทำโลต่ำกว่าเดิมครับ ผมก็เลยมองภาพที่ว่าถ้าเขาเด้งขึ้นมา สร้างแนวต้านตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาลงมาอีกขาหนึ่งครับ แล้วก็มาปิดทำกำไรโซนนี้นะครับ อันนี้คือภาพที่คิดไว้นะครับ จุดเข้าก็คือ ตอนแท่ง 30 นาทีจบแท่งนะครับ แล้วก็แท่ง 15 นาที เราไปดู 15 นาทีนะครับ 15 นาทีก็คือแท่งนี้ครับ 30 นาทีจบพร้อม 15 นาทีแท่งเทียนชนะนะครับ ในทิศทางลงนะครับ ผมก็เลยเข้าไปครับจังหวะนี้ แล้วทีนี้เขายึกยักยึกยัก จุดที่ผมเข้ามันควรจะเป็นจุดที่แบบซื้อแล้วไปเลยนะครับ แต่ผมเห็นเขาไม่ไป ตอนแรก stop loss ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ปลายไส้ของ time frame 30 นาทีนะครับ เขาได้ทำการย่อลงมานะครับ หลังจากแท่งเทียนนี้จบนะครับ ผมก็ออกไป ครึ่งหนึ่งครับแถวๆนี้ แล้วก็ออกอีกไม้หนึ่ง ออกหมดนะครับ ทำให้ขาดทุนไปประมาณ 1% นะครับ เมื่อวานนะครับ ถือว่ายังตามกลับมาได้ครับ ชิวๆครับ เดือนนี้ผมก็ยัง เหมือนยังประคองอยู่ที่ทุนนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนไกล แล้วกราฟก็มีข่าวนะครับ ขึ้นมามีข่าว ถ้าตรงนี้ไม่ออกไป 50% นะครับ โดนเจ็บหนักนะครับ 2% นะครับ เดี๋ยวต้องมาเหนื่อยตามคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเทรดของเมื่อวานนะครับ แต่ผมไม่ได้มาอัดคลิปนะครับ มาอัดคลิปวันนี้นะครับ ยังไงก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ จริงๆรอให้หลุด ควรรอให้หลุดจากกรอบที่ผมตีนะครับ ตอนแรก เท่านี้เราก็รอดแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราไปลุยกันต่อครับวันนี้ ยังไงก็ขอให้พี่ๆโชคดีครับผม